สวัสดีพี่น้อง เอาเที่ยวห่างพี่น้องเอ้ย พูดแล้วครับห่างเอ้ยใหญ่พี่น้องเอ้ยห่าง ดูครับเป็นพญซีพาเที่ยวมือนี่ ร้านน้ำหอมพี่น้องเปล่า หอมหอมเข้าไปฉีดเบิ้ง ร้านน้ำหอมเขาน่ะหอมครับหอมหอมเข้าไปฉีดเบิ้งเขาน่ะ อันนี้ขนมปังพี่น้องพาเบิ้งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ ครับงามๆพี่น้อง ของขายเยอะแยะ ของ <laughs> ของงามๆของพี่น้อง นะครับร้านขายดอกไม้งามๆพี่น้อง ครับ เป็นฟาร์มซีขาย ของ ขายของอยู่ของกินเต็มเลยพี่น้องเลย โอ้งามป่ะพี่น้อง ประตูชัย อลังการงานสร้างฝรั่งเศสต้อนรับโนแอน พี่น้องเอ้ย งามคักงามเนี่ย พูดครับมีพระจันทร์ด้วย ไปครับไปเบิ่งน้ำกัน ไป นะครับโอ้ไฟงามๆพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเศสต้อนรับโนแอนปีใหม่พี่น้อง นะครับบังไฟรู้หน่อยมันยังกันไป งามหมดพี่น้องเอ้ย ครับสถานที่ท่องเที่ยว นี่ประตูชัยนั่นนะพี่น้อง เออ งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ประตูชัยประตูชัย พาพี่น้องเที่ยวครับมือนี้นะ เวลางามคักงามแน่โอ้ยเบิ่ง ไฟบนนั้นนะพี่น้อง เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่นะ โอ้ สวยงามมาก เออ ดอกไม้ไฟต้นดอกไม้ไฟพี่น้องนี่ ครับภาพมันเบิ่งกันคักนะพี่น้องเนาะ นี่ครับถนน ถนนซองซิลิเซ่ ครับประตูใช้ปลายมือพยีซีเนี่ย งามงามพี่น้องงามงามหลาย ต้นไม้ดอกไม้ไฟไปพี่น้องไปเรื่อยๆครับ มาเด้อมาเด้อพาพี่น้องย่างมึงเลยเด้อบาดนะพร้อมกันเด้อ เดินชมไปด้วยกันพี่น้อง ครับมีร้านขาย ของพร้อม งามบ่พี่น้อง ใส่งามกว่าจะลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ พี่น้องทั่วโลกได้เบิ่งนำไปเลยครับเด้อ งามคักงามเนี่ย ซองซิลิเซ่ ถนนที่ ที่มีชื่อเสียงดังมากเลยนะพี่น้อง นักท่องเที่ยวเพิ่น สิลังไหลมาเที่ยวหม่องนี้แหล้วพี่น้อง ครับพระจันทร์ ทองฟ้าสีทองสีคราม โน <laughs> แม่บ้านพี่น้องพามาเที่ยวมาหาซื้อของ <laughs> งามอีหลีพี่น้องเลยโอ้ยคุณล่ะครับ ท้องฟ้าก็สีงาม ดอกต้นไม้สีทองก็งาม โอ้ยไปพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันอีกไหม ไปเลยครับคุณล่ะ มาเด้อ เป็นยังไงพี่น้องงามอีหลีบ่พี่น้อง ครับประตูใช้พี่น้อง นี่ครับประตูใช้พยีซีซุ้มของไม้เบิ้งไงครับ ประตูชัย โอ้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยว งามอีหลีพี่น้องเอ้ยคนละอุ้ย วัดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยคนละ ฝรั่งเศสต้อนรับ อลังการมากครับต้อนรับโนแอนปีใหม่พี่น้องเอ้ย แต่เจ้าประดับด้วยงามได้งามมากอีหลีพี่น้องเอ้ย นะครับงามอีหลีพี่น้องงามอีหลี คลิปนี้พาพี่น้องเที่ยว ชมไฟ ฝรั่งเศส ต้อนรับโนแอนปีใหม่อลังการงานสร้าง ยิ่งใหญ่ นักท่องเที่ยวมันกำลังลังไหลมาครับพากันมาเที่ยวพี่น้อง งามว่ะพี่น้อง ไฟก็ริบปรับปรับปริบปรับปรับปรับพี่น้องเอ้ย สวยงามมากพี่น้อง มามา ครับมีร้านขายของชำร่วย อันนี้เป็นปรับไฟพี่น้อง ปรับไฟเป็นแมงหิ่งห้อย ขยิบขยับ มาทันดอกพีนมาจอด มาจอดมาจอดมาจอดไปแล้วนะ กลายป้ายไปเลยนะ ครับ วีซีก็จบด้วยภาพสวยๆเด้อพี่น้องเด้อคุณพระจันทร์พร้อมเอาไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบายบายผม